ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ทีเล็กมาใกล้แล้วโอ้ใกล้แล้วไปดีกว่าไปดีกว่า มาแล้วมาแล้วไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย อยู่ไม่ได้แล้วมาใกล้แล้วไปดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า ช่วยด้วย
สิบปีต่อมา
สวัสดีฉันเป็นนักล่าสมบัติฉันจะไปหาสมบัติฉันต้องสแกนก่อน เจอยันที่แป้งเจอแล้วเจอแล้วตามพี่เพิ่มมา เขารายงานบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ นี่ไงน้องบอสตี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 ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงใช่ ตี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 ตรงนี้ ขอพี่ ขอพี่ปื้มตรงนี้นะ ได้มาแล้ว ว้าวมันจะเป็นก้อนแร่สมบัติเพชร ต้องเอาไปล้างก่อน ปวดใจยังเจอแล้ว ได้แล้วโอ้ยนี่ใช่หรือเปล่าใช่จริงๆด้วย น้ำปวดขอเวลาก่อนนะน้ำจับมากินกินด้วย ว้าว ว้าว ว้าว
พี่ปื้มน้องโปรดทำอะไรกันอยู่มานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
พี่ปื้มไปขุดหาเพชรมาพี่ปื้มได้มาแล้ว
ฮะได้ก้อนแร่เพชรกันมาเหรอไปได้มาจากตรงไหนเนี่ย
นี่ปวดได้ปวดได้ปวดได้ตรงนู้นหลุมคน
สแกนเรดาร์ได้มาเหรอ
ใช่
ว้าว
ขุดแล้วนะ
นี่มันเพชรสีแดงรูปหัวใจ
ไม่ใช่ ใช่
ว้าว
แล้วขอเลย
ต้องมีราคาสูงแน่เลยทุกคนเราจะจิ้มไขควงสกัดลงไปข้างๆแบบนี้แล้วน้องโปรดเคาะใช้ค้อนเคาะ ใช่ครับลองเคาะดู
เออลอง
เคาะเลยพ่อจับไว้ให้อ่ะ
ว้าวสองเม็ด
ทุกคน
เม็ดที่สองแล้วอ่ะ
ฮะพี่ปื้มได้เม็ดที่สองสีขาวแล้วอ่ะน้องโปรด น้องโปรดน่ารักแงะนี่ไง
เฮ้ย
น้องโปรดได้เม็ดใหญ่
เม็ดที่สาม
เม็ดใหญ่แล้วพี่ปื้มหูสีชมพูรูปหัวใจ
ทั้งหมดมีรูปหัวใจคนใหญ่เม็ดที่สี่แล้วนะ
โอ้ยน้องโปรดมีหัวใจสีแดงอันนี้พ่อช่วยเคาะน้องโปรดอ่ะจิ้มไว้เฉยๆว้าว
ฮะ ว้าวตอนนั้น
น้องโปรดได้หัวใจยักษ์สีแดง
นี่ได้อันนี้เท่าไหร่แล้วสิ
ปื้มได้อันที่สี่สีเขียวออกไหมครับ
ออกอยู่ออกอยู่
อ้าวทุกคนขอให้ได้นะขอให้ได้ ตอนนี้น้องโปรดได้มาทั้งหมดสี่เม็ดแล้วพี่ปื้มก็
สี่
สามเม็ดเม็ดที่สี่ยังไม่ออก น้องโปรดลุ้นเม็ดที่ห้าแล้วครับ
เม็ดที่สี่ยากอ่ะเม็ดที่สี่
โอ้พี่ปื้มได้เม็ดที่สี่แล้วสีเขียว
จะลังได้เม็ดที่ห้า
ใครจะได้เพชรเยอะกว่ากันมาลุ้นกันครับวันนี้ น้องโปรดบอกไม่ออกนะเราลองแบบผ่ากลางเลยไหม
ไม่ได้ไม่เบื่อไม่
โอ้นี่น้องโปรดใช้วิธีการกระเทาะจากด้านข้างก่อนนะ ไอ้ไอ้ไอ้ระวังขาระวังมือด้วยนะครับ เอ้ย
นี่ ลูกอยู่เม็ดที่ห้าแล้วพี่ปุ้มห้าแล้ว น้องปวดเฮ้ยมีอัน
น้องโปรดทำไมมันกระเด็นเยอะจังอะ
มีอันข้างๆด้วยอ่ะ
น้องโปรดเขากระเด็นกระจุยกระจายหมดเลยตอนนี้ของน้องโปรด น้องโปรดเราต้องตีหวังผลจากด้านข้างครับเขาจะแตกนะใช่นั่นแหละเริ่มแตกแล้ว อย่าให้เพชรเสียหายนะ
เสียหายเราซวยเลยนะ
ใช่แล้วอดเลยนะครับ อดรางวัลเลยนะทุกคน
อันนี้แบบเพชรแบบไอ้เนี่ย พิเศษอ่ะว้าว
อุ้ยอุ้ยไม่ตรงไม่ตรงน้องโปรดยังไม่ตรง ขอลงไป ไม่เอามือพ่อเออนี่ไง สีฟ้า
ปวดเม็ดที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
น้องโปรดเม็ดที่ห้าแล้ว
อ๋อ
น้องโปรดแทงอย่างนี้อย่างนี้น้องโปรดอย่างนี้พ่อจะจับไว้ให้น้องโปรดตีเลย
เป็นเม็ดที่ห้าเหมือนกัน พี่ปื้มเอาเพชรไม่ใช่เพชร
น้องโปรดเจาะตรงกลางเลยน้องโปรดแทงไปเลย
ไม่ใช่เพชรเต็ม
ตีให้ทะลุไปเลย
เพชรมันอยู่ข้างล่างอันนี้ด้วย
เหรอมีเพชรอยู่ตรงนั้นอีกเหรอ
เอ้ ย
โอ้โห
โอ้
น้องโปรดทุบลงไปอีก เอาให้ผ่าครึ่งไปเลย
นา นะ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 
โอ้ยน้าโปรดใช้วิธีนั้นเลยเหรอโอเคโยนโยนตรงนี้ โอ้ยแตกไหมเอ้ย เอ้ยระวังนิ้วเท้าตัวเองนะอ่า
พ่อพี่บุ้มมาที่เป็ดแล้วนะ
จริงเหรอ
พี่บุ้มได้มาแล้ว
โอ้โหน้องโปรดได้ดาวใหญ่ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนทำลายแตกหมดเกือบหมดแล้วนะต่อไปนี้เราจะต้องอู้เพชรแตกบอกแล้วเราต้องค่อยๆเคาะ นี่น้องโปรดนี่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 ว้าว อ้าวน้องพี่ปื้มโดนหักคะแนนเลยอ่ะพี่ปื้มทำเพชรแตกอ่ะ
ว้าวคนเปิด
เพชรบอกแล้วครับเราต้อง
ระวัง
ระมัดระวังในการแกะให้ดีๆโอ้โหเต็มเลยอ่ะน้องโปรดสู้เขาพี่ปื้มเก็บรัวๆเลยตอนนี้
โอ้โห
นี่นี่ตรงไหนมีเพชรอีกน้องโปรด
ตอนนี้มีแพท
ตรงนั้นมีเพชรอีกเหรอว้าวนี่โอ
ว้าวกระเด็นกระเด็นแล้วกระเด็นแล้วแยะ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 ว้าวว้าวว้า
้ ไหนใครต้องการให้ช่วยก้อนไหนอ่าไปเพิ่มลบ อ้าว
ว
ใครอีกใครอีกใครต้องการความช่วยเหลือจากก้อนไหนแล้วพ่อจะช่วยเลยครับ
คนนี้คนนี้คนนี้
ตอนนี้เลยใช่ป่ะ
ตอนนี้ช่วยหน่อย
โอเคครับ
มันไม่แตก
เอาน้องโปรดเตรียมตัวแกะได้เลย
แต่ไม่ได้
อันนั้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ้าวน้องโปรดได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว้าว
เฮ้ย น้องโปรด ดูดิ
เฮ้ย
อัญมณีเป็นรูปขวดน้ำหอม
ไหนพ่อพ่อ
โอ้โห
ทำไมพ่อจะมาจากตรงไหนอ่ะ
นี่โอ้โหมีหลายเม็ดซะด้วยนะทุกคน
แค่ตรวจ
ออกไหมออกไหมน้องโปรดออกมามาเอาน้องโปรดลอง
ให้เดี๋ยว
จัดการดูอย่าทำขวดน้ำหอมแตกนะ
ตรวจตรวจทำไม่ได้
ไม่ได้ใช่ปะ
ว้าว
โอ้ยได้สีม่วงอีก
พ่อพ่อดิ ว้าว
ว้าวน้องโปรดรัวๆเลยอะ
ว้าว ว้าว
ได้ขวดน้ำหอมแล้วน้องโปรด
ว้าว
นี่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 โอ้อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
แหว
เฮ้ย
น
มีแหวนอยู่ด้วยของพี่ปื้มโอเคโอเคนี่พ่อจะขอให้นี่
ขันเปิด ขันเปิดมีแหวนอยู่
อ้าวนี่นะครับเพชรที่เราได้ทั้งหมดวันนี้ไหนน้องโปรดขวดน้ำหอมนี่ขวดน้ำหอมมันอยู่นี่อยู่เลย
ยาฮูมันเสร็จแล้วนะ
อ๋อขวดน้ำหอมล้างเสร็จแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงเป็นเพชรขวดน้ำหอมเป็นเพชรหัวใจแล้วก็เพชรยักษ์ แล้วก็เพชรดาว
พ่อรู้
เพชรแหวนหนึ่งอันโอ้โหน้องโปรดมีแบบแปลกๆอันนี้แหวนของพี่ปื้มอยู่แล้วใช่ไหม
ตัวนี้ของพี่ปื้ม ใช่ของน้องปูดอีกอันนึง
นี่แล้วก็เพชรของพี่ปื้มคือ ได้ตรงนี้นะครับ นี่ พอเราล้างเสร็จก็จะได้เพชรที่สวยงาม นี่นะครับนักล่าสมบัตินะครับทุกคนเพื่อนๆอยากเป็นนักผจญภัยหาสมบัติแบบพี่ปื้มน้องโปรดหรือเปล่าวันนี้เราได้เยอะเลยนะเอ้า นั่นว่าแต่ใครมานะ
นี่มันเพชรของเรานี่นะ
อะไรอ่ะ
เราทำหกอยู่ตรงนี้
หกไว้นานหรือยัง
หกนานแล้ว
ตั้งแต่สมัยยุคไดโนเสาร์หรือเปล่า
ใช่ใช่ตอนนั้นไดโนเสาร์ไล่อันนี้ของคุณป้านะ
แล้วคุณมีอายุมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงครับ
ฉันแก่มากแล้ว
<laughs> แล้วเพชรอันนี้คุณจะเอาคืนหรือเปล่า
ไม่เอาให้เด็กๆไปเลย
ถือว่าเด็กๆตามหาสมบัติชิ้นนี้เจอใช่ไหม่
ใช ใช่
แต่ถ้าของอันไหนมีเจ้าของเราต้องเก็บไปคืนใช่เปล่า
ใช่ครับแต่อันนี้คุณป้าให้
อ๋ ออันนี้มันมาจากยุค ดึกดำบรรพ์แล้ว
ใช่ใช่คุณป้าให้
เราไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นของใครครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ